สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับสาวภูพานนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวภูพานเนาะค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็มีแนวทางของเลขสายทหารนะคะ เลขวิ่งสายทหารเนาะค่ะพี่น้องคะวิ่งตัวเดียวนะคะ ในงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เข่าเนาะค่ะ แล้วก็มีแนวทางของแอดประเสริฐนะคะ เลขวงในเนาะค่ะพี่น้องคะ แล้วก็มีแนวทางความฝันของสาวภูพานนะคะ จะเอามาเล่าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ฟังเนาะค่ะกะก่อนหน้านี้นะคะ สาวภูพานได้เว้าไปในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าบ่ได้เล่ารายละเอียดให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังเนาะค่ะก็มีพี่น้อง เอฟ ซี อยากฟังนะคะ พี่น้องคะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้ว สาวภูพานกับฝากกดติดตามนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่พี่น้อง เอฟ ซี ตามอยู่นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางเนาะค่ะกะขอแจ้งพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ท่านใดที่รอเลขแก้จนอยู่หรือว่าเลขโชว์ล่างนะคะจะมีพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่เนาะค่ะก็ยังบ่ทันได้แนวทางมานะคะมื้อนี้สาวพานอัดคลิปเนาะค่ะก็เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะก็เป็นช่วงเช้านะคะพี่น้องคะเอาเนาะค่ะก็ตามที่สาวพานได้แจ้งพี่น้องไว้ในต้นคลิปนะคะ ถ้าได้แนวทางเลขแก้จนหรือว่าเลขโชว์ล่างมา สาวพานก็จะเฝ้านำมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะกะในคลิปนี้นะคะกะจะมีเลขความฝันของสาวภูพานเนาะค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะกะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค รัฐบาลไทย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทเนาะค่ะพี่น้องคะกะสนับสนุนรัฐบาลนะคะกะโปรดใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์ในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ เอาพี่น้องคะเฮาไปเริ่มต้นที่ความฝันของสาวพานเลยเนาะค่ะกะสาวพานฝันได้หลายมื้อแล้วนะคะกะตั้งแต่ที่ลงในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ สาวพานฝันว่ากะไปเที่ยวนะคะ พี่น้องคะกะในความฝันบ่แน่ใจว่าไปเที่ยวที่สถานที่ใดแต่ว่าในความฝันมันเป็นเหมือนอ่างเก็บน้ำนะคะ พี่น้องคะก็เป็นแพที่ให้นักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่ไปเที่ยวไปนั่งไปเล่นไปกินเนาะค่ะพี่น้องคะก็มีบอนให้เล่นน้ำกับในความฝันกับไปญาติพี่น้องเนาะค่ะและก็ครอบครัวนะคะ กับไปเล่นน้ำไปกินกันนะคะ ไปเที่ยวเนาะค่ะในความฝันนะคะพี่น้องคะ กะเล่นน้ำกันอยู่นะคะ กับ สนุกสนานกันเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ กะเล่นได้สักพักสักระยะหนึ่งแล้วกะจะพากันกลับนะคะ พี่น้องคะกะ รู้สึกว่าในความฝันตอนนั้นก็จะประมาณสามโมงแลงสี่โมงแลงเนาะค่ะก็จะพากันกลับนะคะ พี่น้องคะ แต่กะ รู้สึกว่าจะเป็น มีผู้ชายคนหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นว่า มาฟังรางวัลที่หนึ่งก่อนเลขกำลังจะออกเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ สาวพานกับ พากันฟังนะคะกับ ญาติเนาะค่ะพี่น้องคะลุงป้าน้าอา พากันฟังผู้ชายคนนั้นเพิ่นยืนอยู่บนแพเนาะค่ะพี่น้องคะ เพิ่นก็บอกว่ามาฟังเลขกันก่อนเลขกำลังจะออกเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะค่ะสาวพานกะ ไปยืนฟังนะคะพี่น้องคะ เพิ่นก็ประกาศผลนะคะผู้ชายคนนั้นเนาะค่ะ เพิ่นเป็นคนเว้าออกมานะคะเป็นคนกลางคนนะคะประมาณห้าสิบขึ้นเนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นก็บอกว่า รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะค่ะ เก้าสิบเอ็ด เก้าเจ็ดห้าเนาะค่ะเพิ่นก็เว้าแบบนี้นะคะเพิ่นบ่ได้บอกว่าเก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าเจ็ดห้านะคะเพิ่นเว้าว่า เก้าสิบเอ็ด เก้าเจ็ดห้านะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ตีความหมาย ถ้าตีได้ตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอบอกสาวพานในเด้อค่ะแต่ว่า ในความฝันนะคะสาวผู้พานก็ ว่าตัวเองนะซื้อเลขเจ็ดห้าไว้นะคะก็ว่า ดีใจอยู่นิดๆนะคะว่าตัวเองถูกอยู่เนาะค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะก็เป็นความฝันที่สาวพานฝันนะคะ ผู้ชายคนนั้นเพิ่นบอกว่าเก้าสิบเอ็ด เก้าเจ็ดห้านะคะรางวัลที่หนึ่งถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะคะ ถ้ามักชอบในตัวเลข ความฝันของสาวพานก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะ ก็จะตัดละจะตัดเลนเก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าเจ็ดห้าก็ได้เนาะค่ะหรือว่าเก้าหนึ่งก็ได้นะคะ กะสาวพานกับไปหานะคะพี่น้องคะกับบ่ได้หกตัวนะคะได้มาแค่สามตัวนะคะเก้าเจ็ดห้าเนาะค่ะ นี่ก็เป็นความฝันของสาวผู้พานเนาะค่ะเอาค่ะ แคปหน้าจอกันไว้นะคะถ้ามักถ้าชอบในความฝันก็ลองเอาไปพิจารณาเนาะค่ะสาวพานก็เคยฝัน แล้วก็ออกตรงๆก็มีนะคะแต่ว่าพักหลังๆนานๆที่สาวพานจะฝันเนาะค่ะพี่น้องคะก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งเด้อค่ะก็ขอให้พี่น้องโชคดีนะคะ เอาพี่น้องคะไปเบิ่งแนวทางต่อไปกันเลยนะคะ เป็นแนวทางเลขวิ่งสายทหารเนาะค่ะในงวดวันที่ สิบหก มิถุนาที่ผ่านมานะคะ เพิ่นให้วิ่งศูนย์เนาะค่ะกับมานะคะ พี่น้องคะสามศูนย์ล่างนะคะกับเขาที่ศูนย์นะคะสำหรับงวดนี้สาววานได้แนวทางมาแล้วเนาะค่ะ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เพิ่นให้วิ่งห้า สิบล้านนะคะ พี่น้องคะวิ่งห้าตัวเดียวสิบล้านนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองเอาไปพิจารณานะคะ จะมาหาอย่างก็ลองพิจารณาเบิ่งหรือวิ่งรูดไปเลยก็ได้เนาะค่ะ พี่น้องคะแคปหน้าจอกันไว้นะคะ เอาค่ะเฮามาเบิ่งเลขของแอดประเสริฐนะคะ วงในเพิ่นไหมาเนาะค่ะ สองเจ็ดห้า เพิ่นตัดออกมาก็มีเจ็ดห้า แปดห้า หนึ่งแปด เจ็ดสอง เพิ่นบอกว่ากลับด้วยกลับโตนำเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางของแอดประเสริฐในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ที่สาวภูพานเอามาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง เป็นแนวทางก็คือมักตรงที่เลขเจ็ดห้านะคะ พี่น้องคะ จะเป็นไปได้บ่ในงวดนี้เนาะค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งจะเป็นสองเจ็ดห้าบ่จะติดสองอีกบ่เนาะค่ะ พี่น้องคะ สองกับเจ็ดนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง ถ้ามักถ้าชอบในตัวเลขชุดนี้ก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะ การแนวทางของแอดประเสริฐนะคะก็เป็นเลขวงในเนาะค่ะ เพิ่นให้มานะคะ เอาค่ะก็แคปหน้าจอกันไว้นะคะ เจ็ดสองยังจะมาอีกบ่ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องมักชอบก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ก็อย่าลืมเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะ เอาพี่น้องคะก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ